สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับผม เอ่อเมื่อเช้าตอนนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนา เอ่อนาข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวดอข้าวเหนียวดอ นี่ใส่ไว้กินครับพ่อใหญ่กานต์ใส่ไว้กินครับออกดอกออกรวงคือกันข้าวเหนียวดอครับซ้ำข้าวเจ้าดอหั่นละ เออข้าวเหนียวดอนี่ก็ออกดอกออกรวงคือกันครับเห็นบ่ ปลายมันจะดำๆเนี่ยเป็นข้าวเหนียวครับเนี่ยถ้าปลายมันดำๆจังซี่เนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวครับเนี่ย นี่ปลายดำๆนี่บ่แม่นข้าวมันเม็ดมันด่างมันเสียได้ครับแต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวครับ เป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะ สีมันจะดำครับปลาย รวงข้าวนะ ปลายรวงข้าวมันจะดำครับ อืม ถ้าเป็นข้าวเจ้าดอของฝั่งตรงข้ามแปลงตรงฝั่งตรงข้ามนี่เป็น ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับนะอ่าเนี่ยข้าวเจ้าดอครับมันจะเป็นสีสีขาวเนาะ มันจะเป็นสีขาวครับนี่ อ่ามันจะเป็นสีขาวครับข้าวเจ้าดอ แต่ว่าของพ่อใหญ่กานต์ฝั่งตรงข้ามกันนี่คันแท้กลางอยู่นี่เนาะ อ่าของพ่อใหญ่กานต์นี่ใช้ข้าวเหนียวดอครับใช้ข้าวเหนียวดอเดี๋ยวไทยให้เบิ้งใกล้ๆนี่เห็นบ่ครับสังเกตเบิ้งรวงข้าวครับเนี่ย เม็ดมันออกจะดำๆครับเนี่ย เออเม็ดออกจะดำๆเป็นกอขอหก ครับเนี่ยกอขอหกข้าวเหนียวกอขอหกครับเนี่ย น่าจะแม่นน่าจะแม่น เพราะว่าแต่ว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์มันสมกันเนี่ย <laughs> มันผสมกันผสมกับข้าวพันธุ์อีเตียเนี่ย พันธุ์อีเตียมันน่าจะเป็นข้าวหน้าปังบ่หรือว่าจังใดบ่ฮู้ อ่าแต่ว่าแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์เพิ่นเอิ้นข้าวอีเตียข้าวอีเตียนะครับ ข้าวพันธุ์อีเตียนี่เห็นบ่ นี่ ข้าวพันธุ์อีเตียนี่จะแก่เร็วกว่าข้าวกอของหกเลยครับเนี่ย อ่าข้าวข้าวเหนียวกลางหรือว่าข้าวเหนียวกลางหั่นล่ะครับ หรือว่าข้าวเหนียวกลางเนาะ เออ บ้านพ่อใหญ่กานต์นะ จะเอิ้นข้าวเหนียวดอหรือข้าวเหนียวกลางนะครับ เออมันจะดอกับบ่ดอหลายครับแต่ว่า มันออกกลางๆนะเนี่ย อืมพุ่นทางพุ่นทำทอกเบิดล่ะ ทอกเบิดล่ะพี่น้องทางพุ่นน่ะ ทอกพร้อมกันเบิดล่ะฟังฟังทางนี้ทอกพร้อมกันเบิดล่ะ พุ่นทอกแมนเบิดครับเนี่ย พ่อใหญ่กานต์ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมองนี่นี่ สองไฮครับ ใส่ไว้สองไฮหรือสองหม่องเนี่ย สองหม่องเฉพาะหน้าแปลงนี่เนาะ อ่าทางทางพุ่นก็เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเจ้าใหญ่ อ่าเป็นข้าวเจ้าใหญ่ อันนี้ครับเนี่ย มันงามอยู่พี่น้องใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวคือกันครับเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวคือกันเบื้องต้นมันติเลยพี่น้อง เบื้องต้นมันเนี่ย รวงมันใหญ่มันยาวแท้ๆเด้ครับ เออรวงมันใหญ่มันยาวแท้ๆเวลาเราใส่ปุ๋ย อ่าเบิ่งติละ เราใส่ปุ๋ย อ่าตามสูตรของเฮามันก็บ่ผิดพลาดมันก็บ่ผิดหวังจักเที่ยพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวพ่อจัดการถ่ายให้เบิ่งอีกหม่องหนึงเด้อเดี๋ยวใกล้กันนี่แหละครับใกล้กันนี่แหละ เอ่อเข้าไปเบิ่งเข้ากันเนาะไปเบิ่งของจริงกัน นี่พี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเจ้าดอเด้อพี่น้องนี่ ข้าวเจ้าดอคือกัน นี่ครับนี่ข้าวเจ้าดอคือกันง่วงใหญ่ง่วงยาวเด้อพี่น้องเบิ่งติละ นี่ ง่วงใหญ่ง่วงยาวคือกันอู้ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าว บ่ได้หว่านปุ๋ยยูเรีย บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรอีหยังทั้งนั้นครับเนี่ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่เบิ่งรวงข้าวติละ ปื้อโดยธรรมชาติของมัน ดินถือว่าดินดีบ่ดินก็บ่ค่อยดีเด้พี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่มันได้รับคือหยังเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง นี่แต่ว่า นี่ครับเบิ่งต้นข้าวซะก่อนอู้เบิ่งง่วงมันติล่ะพี่น้อง ง่วงใหญ่ง่วงยาวอีหลีนี่เบิ่งติล่ะ ปูนี่ นี่มันต้องได้ใส่ปุ๋ยอย่างเลยครับนี่ งามโดยธรรมชาตินะ นี่อัตโนมัติครับนี่ ซุ่มมันล่มก็งามพี่น้องเบิ่งติล่ะ ง่วงเข่าละงกละงาม อ่า มันล่มมันล่มแบบนี้มันล่มแบบนี้ถ้างวงเข่ายังชูคอได้อยู่นี่บ่เป็นหยังนะครับ อืมผลกระทบเสียหายบ่เสียหายเสียหายอยู่ซุ่มทางใต้เห็นบ่ทางใต้ที่มันทับกันทับซ้อนกันครับ ที่มันทับซ้อนกันมันก็จะเสียหายอยู่แต่ทางพุ่นมันจะเงยคอขึ้นมานี่ยกยกหัวยกคอขึ้นมา รออีกสัก ยี่สิบมือครับพี่น้องถ้ายี่สิบมือภายถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ยังได้เข้าอยู่เด้ ยังได้เข้ายังได้ผลผลิตอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าเข้ามันจะเหลืองแล้วครับเนี่ยอีกยี่สิบมือนี่เข้าตรงเข้าเหลืองเบิดแล้วครับเนี่ยสุกกล้วยสุกเหลืองเบิดแล้ว อ่าสุกกล้วยสุกเหลืองเบิดแล้ว มันได้ผลผลิตอยู่แล้วได้หลายพร้อมแล้วพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้ได้หลายพร้อมเด้ เข้าบ่ตายขาวพร้อมพี่น้อง เอ่อเหตุสาเหตุอย่างที่ว่ามันคืองามแท้มันคืองวงใหญ่งวงยาวแท้ทั้งๆที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเบิ่งพี่น้อง นี่พอยการทายต้น ต้นต้นเหตุมันสาเหตุมันที่มันได้รับ เบิ่งหญ้าซุมนี้ติล่ะพี่น้อง หญ้านำไปนำไปเลยๆนี่น้ำเห็นบ่ นี่ครับนี่เห็นบ่ นี่พูนเห็นบ่ มันเป็น มันเป็นน้ำที่ไหลมาจากหมู่บ้าน น้ำมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากหมู่บ้านน้ำมูลน้ำปุ๋ยน้ำหยังก็บ่ฮู้ล่ะนี่ หลายอย่างครับน้ำมันผสมร่วมกันเนาะน้ำดินน้ำดอนน้ำทรายน้ำถนนน้ำหยังมันไหลลงมาม่องนี่พี่น้องมันไหลลงมานี่สองข้างเนาะ อยู่ข้างนี่กับข้างฝั่งข้างพุ่นมันสองหม่องเด้พี่น้อง ท่อมีสองหม่องท่อท่อหม่องถนนฝั่งนั้นก็มี หม่องไม้กองกัน ถนนฝั่งนี้ก็มีนี่น้ำมันไหลมานี่เบิดเลย น้ำมันไหลลงไห้นี่เบิดเลย มันไหลลงไห้นี่เบิด แล้วข้าวหม่องนี่ บ่มีหญ้าเด้พี่น้องนาหม่องนี่บ่มีหญ้าเลยเพราะหยังเพราะว่ามันได้รับน้ำจากหมู่บ้านอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เวลาฝนตกมาซำหนึ่งน้ำก็ไหลลงมาลวงลงมาเบิด เฮ็ดให้น้ำเต็มอยู่ตลอดเวลาเฉพาะไฮ่นี่เด้อครับ เฉพาะไฮ่นี่ เออปุ๋ยบ่ต้องได้หว่านจักปี นี่ครับปุ๋ยบ่ได้หว่านจักปีหว่านเข้าหว่านเข้าแล้วก็แล้ว เออ อันนี้ขอโทษขอโทษบ่แม่นนาหว่านอันนี้เป็นนาดำครับนาดำนาดำเออ เออมองนี่มันเป็นนาดำครับเนี่ย เออมันจะแตกต่างกับทางทางทางพุ่นเนาะทางพุ่นมีแต่หญ้าเด้พี่น้องทางพุ่นน่ะ หญ้าบัดหญ้าโอ้หญ้าหลายเพราะมันแล้งมันดำแล้วก็บ่มีน้ำเนี่ยนะน้ำที่เพิ่นสูบมาใส่ตอนดำมันก็แห้งแห้งบกไปก็หญ้าขึ้นเนี่ยนะ เออหญ้ามันขึ้น แต่ว่ามองนี่ให้เฉพาะให้นี่มองนี่นี่น้ำมันมีอยู่ตลอดเวลา นี่ครับนี่ นาใกล้เคียงกันครับนาติดกันครับแปลงนี้ แต่ว่ามันให้นี่แหละครับ มันสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่ามันได้รับปุ๋ยเหมือนเหมือนมันได้รับ เหมือนมันได้รับสารอาหารอยู่ตลอดเวลา แล้วเฮ็ดให้ต้นข้าว มันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เบิ่งรวงเบิ่งรวงเบิ่งหยังก็ฮู้เบิ่งตินะ อุดมสมบูรณ์ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่เห็นบ่ งามแท้ๆเด้พี่น้องเบิ่งรวงข้าวตินะ นี่ครับนี่โอ้ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะหนึ่งมันบ่โดนพายุฝนสอง อ่าสอง อืมสอง สองมันบ่ล่มเนาะอืม สองมันบ่ล่ม เข้านี่ได้หลายเด้พี่น้องเฉพาะมองนี่เฉพาะให้นี่นี่เฉพาะมองนี่นี่ได้หลายพร้อมแล้ว แต่ปีที่แล้วปีที่แล้วมันงามแบบนี้พี่พี่น้อง มันงามแบบนี้ล่ะแต่ว่า เออแต่ว่า เข้ามันออกเร็วเข้ามันออกเร็วกว่านี้ ปีที่แล้วนะ มันตายขาวเบิดเด้พี่น้องนี่ซุ่มนี่ นี่ซุ่มนี่พงนี่ แม่นเบิดแถวแถวนี่ ตายขาวค่าจะรอจะแลเบิดพี่น้อง ง่วงใหญ่ง่วงยาวแบบนี้แหละแต่มันตายขาว แต่ปีนี้โอเคอยู่พี่น้องเพราะมันเห็นปะมันแป้งมันเริ่มมีแล้วนี่เห็นปะ มันเริ่มมีมันเริ่มมีแป้งมีหยังแล้วพี่น้อง อืมมันเริ่มมีแป้งมีหยังแล้ว เออเข่ามันเริ่มตรงแล้วเห็นปะเออ มันยังไข่อยู่พี่น้องปีนี้ยังไข่อยู่ รวงเข้ารวงเข้าพ่วงหนึ่งนี่รวงหนึ่งนี่เป็นร้อยเม็ดนี่บ่ฮู้จักกี่ร้อยเม็ดนะครับนี่ นี่รวงเข้ารวงหนึ่งนี่ อืม ถ้ามันได้เบิดนี่โอ้ผลผลิตได้หลายละพี่น้อง ผลผลิตจะได้หลายละ อ่าแต่มันจะล่มเนี่ยแหละปัญหามันคือล่มเพราะเขามันงามหลายมันสูงเนาะ มันสูงหลายมันก็ล่มพี่น้อง มันสูงหลายมันงามหลายมันก็ล้มเพราะหนึ่งข้าวมันหน้าหน้าดำสองมันได้รับปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาสามข้าวมันบ่ได้ตัดปลายเนาะมันบ่ได้ตัดต้นข้าวเนาะ อืมมันก็จะล้มเนาะ แต่ของพ่อใหญ่กานต์ตัดเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่ง นี่ครับอันนี้ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวของพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์ตัดได้ครับนี่ พ่อใหญ่กานต์ตัดตัดต้นข้าวทำความสะอาดต้นข้าวเพราะว่า อ่าทุกปีมันจะสูงนะพี่น้องข้าวข้าวเหนียวนี่ แล้วพ่อใหญ่กานต์ก็เลยตัด ตัด ฆ่าหญ้านำตัดทำความสะอาดมันนำ อ่าต้นที่ใบมันหลายๆก็ ให้ใบมัน หลุดออกน้ำเนี่ยนะเออทำความสะอาดต้นข้าว นี่ครับนี่ ของพ่อใหญ่กานต์ก็เลยบ่สูงพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าย่ามถ้าลมมาหลายๆหรือว่าฝนตกมาหลายๆนี่ ถ้าฝนตกหน้าหนาวมันเริ่มลมลมวีลมหนาวมันมาเนี่ย มันก็ล่มถ้าเขาสูงๆมันก็ล่มคือเก่าพี่น้องเขาจะเฮ็ดวิธีไหนก็ล่มคือเก่าเขาต่ำก็ยังล่มพี่น้องอืมพอลมมันมาเนาะพูบพูบพี่น้องโอ้ เออเอาเสียงลมเนาะ <laughs> อืมลมมันมาแบบแบบเป็นม้วนเป็นม้วนนะนะ มันมันปะทะกับต้นเขาต้นเขามันบ่ตันท่านหรอกครับ ลมมันแห้งเนาะลมมันแห้ง อืมลมหนาวมันเอิ้นลมหนาวน่ะแน่ ลมปลายฝนต้นหนาวนะครับ อืม อ่าอีกแปลงหนึ่งก็เป็นแปลงฝั่งตรงข้ามคือกันอันนี้ของของแม่ป่าเนาะ เออนานาของแม่ป่า อันนี้ก็นาหว่านคือกันครับนาหว่านแต่ว่าเพิ่นหว่านข้าวเจ้าดอครับพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกักน้ำขังน้ำไว้เห็นบ่ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับในการพยุงต้นข้าวเนาะ บ่ให้ล้ม นี่ครับนี่ ตัดคือกันพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ของเพิ่นหญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลายเพราะว่า เพิ่นหว่านหล้าได้นี่ หว่านหล้าเข้านี่พิษเออมันมันมันปกติของมันอยู่อย่างหนึ่งก็คือบ่ว่าคุณจะหว่านหล้าหรือหว่านหว่านเลี้ยว ถ้าเป็นพันธุ์เดียวกันนี่ส่วนมากเด้ส่วนมากแล้วเด้ มันจะออกรวงพร้อมกันพี่น้องไก่ถ้าบ่ออกรวงพร้อมกันกับไก่เคียงไล่เลี่ยกันเลยมันถึงยามมันออกมันต้องออกพี่น้อง อ่า แปลกเด้เนาะอืม บ่แม่นว่าคุณหว่านเดือนนี้อีกเดือนหนึ่งพุ่นเด้มันจะออกบ่แม่นพี่น้อง มันจะออกไก่เคียงกันเลย อันนี้ ของพ่อใหญ่กานต์หว่านไปได้เกือบเดือนพุ่นละอืมแล้วก็มาหว่านแล้วก็มาเฮ็ดเพราะเรามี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  มีควายเนาะมีควายนะครับมีควายภาษาภาษาอีสานว่าควายเนาะอืม อ่านั่นแหละ แล้วก็เอามาปล่อยมาเลี้ยงซะก่อนแน่ๆ เออมาปล่อยมาเลี้ยงซะก่อนพ่อใหญ่กานต์หว่านไปได้เป็นเดือนพุ่นละแล้วก็มาหว่านบัดนี้ เนี่ยมาหว่าน พอมาหว่านปุ๊บเห็นบ่มันถอกมันถอกไก่เคียงกันเลยมันถอกพร้อมกันเนี่ย นี่เข้าพ่อใหญ่กานต์ก็ถอก เข้าแม่ป่าเพิ่นก็ถอกข้าวเจ้าดอเนาะ เออถอกคือกัน เออ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนาม่องที่ไทยให้ตะกี้อยู่นาดำนั่น นี่พ่อใหญ่กานต์หว่านเป็นเดือนคือกันนี่พี่น้องพ่อใหญ่กานต์เริ่มตัดปลายเข้าเลยเด้ เริ่มตัดปลายเข้าหว่านปุ๋ยตัดปลายเข้าตัดต้นเข้านั่นหว่านปุ๋ยตัดต้นเข้าเข้ากำลังถอดใบเขียว เพิ่นเพิ่งมาดำเด้พี่น้อง เออเพิ่นเพิ่งจะมาดำเด้ แต่พอมาดำเป็นข้าวเจ้าดอ เนี่ยยามฮอดมันออกรวงออกรวงพร้อมกันเด้พี่น้องเออมันก็ออกรวงพร้อมกัน เออมันก็ออกรวงพร้อมกัน เออ ออกรวงพร้อมกันอยู่ดีพี่น้อง อืม นี่ นี่แหละครับแต่ว่ายกเว้นข้าวเจ้าใหญ่นะครับเพราะว่าข้าวเจ้าใหญ่จะห่างกันอยู่ละจะห่างกันประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบมื้อละประมาณนั้นแหละครับ อืมข้าวเจ้าใหญ่จะออกซาอยู่ครับข้าวเจ้าใหญ่โอเคอยู่ มันคนละพันธุ์สายพันธุ์กันเนาะอืมอันนี้มันใกล้เคียงกันสายพันธุ์ใกล้เคียงกันมันมันดอคือกันน่ะนะอืม ทางบ้านพยาการก็เลยเออเอิ้นข้าวเหนียวดอ อ่าข้าวเจ้าดอเนาะเออแล้วก็มีพันธุ์ใหม่มาที่เขานิยมปลูกกันตอนนี้เพราะว่าพันธุ์อีเตีย พันธุ์อีเตียนี่ ถ้า สมมุติว่าเฮาหว่านสมมุติเด้ เฮาหว่านนี่พยาการหว่านนาหม่องนี่ประมาณไร่นึงจังซี่ ถ้าหว่าน อ่าข้าวเหนียวดอนี่ก็เขียวก็ของหกนี่ข้าวเหนียวดอนี่ เอ่อเข้าได้ประมาณสัก ร้อยกระสอบจังซี่เนาะสมมุติเนาะ ถ้าเป็นอีเตีย ถ้าเปลี่ยนจากข้าวเหนียวดอเป็นเป็นพันธุ์อีเตีย พันธุ์อีเตียก็จะได้ประมาณร้อยห้าสิบกระสอบจังซี่ เพราะว่าพันธุ์อีเตียนี่มันเข้าได้เข้าหลายเขาที่เขานิยมปลูกก็คือมันได้เข้าหลายครับ แต่ว่าความความเวลาเขามานึ่งมาหุงกินนี่พี่น้องอีเตียมันแข็ง อีเตียเวลามันเย็นมามันแข็งพี่น้อง มันจะแข็งกว่าข้าวเหนียวเอ่อข้าวข้าวเหนียวกลางเฮาเนาะข้าวเหนียวกลางเฮามันจะหอมเวลานึ่งข้าวใหม่ๆนี่แห้งหอม หอมเสร็จแล้วมันจะนุ่มพี่น้องมันจะนิ่มอ่ามันจะนิ่มเนาะเวลามันสมมติว่านึ่งตอนเช้านี่มันจะหอมเลยพี่น้องหอม แต่เวลาไอ เวลาเฮา กินตอนเช้าบ่เบิดตอนเที่ยงจังซี่ใส่ในกระติกไว้จังซี่ มันก็ยังอ่อนมันก็ยังนิ่มอยู่เออข้าวเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นข้าวอีเตี้ยนี่ตอนเช้าหอมอยู่ มันก็นึ่งมามันก็หอมแต่ว่าหอมจะบ่กินสู้กินจะบ่แรงสู้เท่าก็เอ่อข้าวเจ้าดอเออข้าวข้าวเหนียวดอเฮาเนาะ เออเขาก็ขอหกได้แต่ว่าไอไอความหอมมันจะน้อยกว่าเสร็จแล้ว เฮากินพอมันฮ้อนๆนี่มันกินแซ่บอยู่เด้พี่น้องเออมันกินแซ่บมันนิ่มอยู่ แต่เวลาเฮาไปกินตอนเที่ยงเฮาบ่ได้อุ่นนี่ เออมันแข็งเลยพี่น้องมันแข็งเพราะฉะนั้นมีเทคนิคอยู่อย่างนึงคือถ้าอีเตี้ยนี่ก็คือต้องต้อง ต้องอุ่น เวลากินยามเที่ยงเฮาก็เอาไปอุ่นเอา มันก็จะนิ่มคือเก่านะมันก็จะนิ่มคือเก่าต้องต้องมีวิธีกินเอา <laughs> แต่ถ้าเฮาบ่บ่อุ่นนี่มันแข็งจักหน่อยพี่น้องมันแข็งจักหน่อยนึง อืมมันแข็งจักหน่อยนึง เออและเปรียบเทียบอีกอย่างนึงก็คือ ข้าวข้าวเหนียวดอนี่ข้าวกอของหกนี่ข้าวเหนียวดอนี่ เวลาเฮากินนี่มันหวานพี่น้องมันจะออกหวานหวาน น้ำตาลมันหลายฮึ อืมแป้งหลายน้ำตาลหลายส่วนอีเตียนี่มันจะบ่ค่อยหวานเท่าใดพี่น้อง เวลากินไปมันจะบ่ค่อยหวานเท่าใดแต่ถามว่าทั้งสองข้าวนะสองสายพันธุ์นี่ข้าว กินแล้วอิ่มบ่อิ่มพี่น้องโอ้ยพุงกลางพุ่นน่ะอิ่มคือเก่าหั่นล่ะครับคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการอาหารก็คือเก่าครับซ้ำกัน <laughs> แต่ว่ามาเปรียบเทียบสิ่งเล็กๆน้อยๆซื่อๆครับ แต่ว่าไผนิยมปลูกมากกว่ากันนิยมปลูกทั้งสองสายพันธุ์ครับทางบ้านพ่อใหญ่กานต์ ผู้ใดมักพันธุ์ไหนก็ปลูกพันธุ์นั้นเนาะผู้ไหนมักพันธุ์ไหนก็ปลูกพันธุ์นั้นเนาะถามว่ามันดีบ่ทั้งสองสายพันธุ์ดีเบิดครับข้าวถ้าเฮาปลูกมีกินน่ะดีเบิด อืมแต่ว่าคนนิยมปลูกอ่าแล้วแต่แล้วแต่ว่าไผสิมักแบบไหนแค่นั้นครับ <laughs> แค่นี้บ่มีหยังครับอืม บ่ว่าบ่ได้ว่าข้าวสายพันธุ์ไหนดีหรือบ่ดีดีเบิดนั่นแหละครับเพราะว่า มันมีให้ทางมันให้คุณค่าทางโภชนาการอาหารเนี่ย อาหารของมันนี่ก็คือแป้งเป็นหลักเนาะข้าว มันก็ดีเบิดพี่น้องดีเบิดทั้งสองสายพันธุ์นั่นแหละอืม สร้างกระซ้ำข้าวเจ้าใหญ่กับข้าวเจ้าดอเนี่ยแหละครับ อืมข้าวเจ้าใหญ่กับข้าวเจ้าดอนี่กินอิ่มบ่อิ่มเบิดกินคือกันบ่เอ่อใกล้เคียงกันแต่ว่ามันเปรียบเทียบอีหยังมันเปรียบเทียบกับอย่างข้าวเจ้าอย่างอย่างอย่างข้าวเจ้าใหญ่ข้าวเจ้าใหญ่นี่น้ำหนักมันดีข้าวเจ้าดอน้ำหนักมันเบาเห็นบ่เออมันมันเป็นแบบนี้พี่น้องแต่ว่าข้าวเหนียวก็คือกันข้าวเหนียวก็ขอหก กับข้าวอีเตี้ยเปรียบเทียบอีเอ่อส่วนไหนดีส่วนไหนด้อยก็คืออีเตี้ยได้ข้าวหลาย กว่าข้าว พื้นที่เดียวกันพื้นที่ประมาณเดียวกันนี่พื้นที่หนึ่งไร่จังซี่อีเตี้ยได้ข้าวหลายกว่าข้าวข้าวข้าวเหนียวดอกกขหก เออแค่นี้พี่น้องนอกนั้นก็คือกันเบิดครับ อืมเปรียบเทียบเบิ่งเนาะเปรียบเทียบเบิ่ง อ่ะพยาการฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เออฝากอีกเรื่องนึงครับเมื่อคืนฝนตกแต่ตกบ่หลายตกไปปล่อยพายุเริ่มเข้ามาแล้วครับเนี่ย เออเพราะว่าจังหวัดอำนาจเจริญนี่จะโดนก่อนหมู่นะ เออพายุอ่าอำนาจเจริญนี่จะโดนก่อนหมู่เนาะ ตามที่ตามที่ฟังข่าวกรมอุตุเพิ่นแจ้งมานะครับเนาะ ภาคอีสานตอนเหนือเนี่ยเอออีสานเหนือเพิ่นเอิ้นอีสานเหนือเนี่ยอำนาจเจริญนี่จะจะโดนก่อนหมู่ เอ่อเมื่อคืนนี่ตอนตอนตีสามตีสี่นี่ฝนตกลงมาแล้วนะตกลงมาก็แต่ว่าบ่ได้แห้งเติบแต่ว่ามันมันก็โดนอยู่ อืมแต่แต่ว่ามันบ่แห้ง ตอนนี้ก็ฝนเศร้าอยู่พี่น้องแต่ว่าท้องฟ้าเบิ่งท้องฟ้ามันมืดครึ้มเบิดนะ อ่าก็รอเบิ่งมันเข้ามาสองลูกพุ่นว่าเข้ามาสองลูกก็คือตั้งแต่วันที่ มื้อนี้ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดวันที่สิบสามแล้วก็เข้าวันที่สิบสามฮอดวันที่สิบเจ็ดอีกลูกนึง อืม แต่ว่าบ่ฮู้จะเป็นจังไดนะจะตกบ้านเฮาหลายบ่หลายก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะเออแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันห้ามบ่ได้ครับมันบ่คือก๊อกประปาเด้เนาะ <laughs> เฮาปิดได้นะ เอ้าพยาการฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมเช้านี้สวัสดีครับ